รังสีวิทยาสมาคม ผนึกกำลังเบอริงเกอร์ อินเกลไฮม์ ลงนาม เอ็ม โอ ยู พัฒนาเครื่องมือดิจิทัล ร่วมยกระดับการวินิจฉัยโรคปอด ไอ แอล ดี ในไทย เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รังสีวิทยาสมาคมแห่งประเทศไทย และบริษัทเบอริงเกอร์ อินเกลไฮม์ ไทย จำกัด ประกาศลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โครงการ Advancing ไอ แอล ดี Diagnosis เพื่อยกระดับมาตรฐานการวินิจฉัยโรคปอดอินเตอร์สติเชียลในประเทศไทย โดยความร่วมมือในครั้งนี้มุ่งเน้นการพัฒนาโปรแกรมช่วยรายงานผล เอช อาร์ ซี ที และผลักดันการใช้งานแนวทางการรายงานผล เพื่อเพิ่มความแม่นยำและสร้างมาตรฐานในการวินิจฉัยให้เป็นหนึ่งเดียวกันทั่วประเทศ โรคปอดอินเตอร์สติเชียลหรือ ไอ แอล ดี โดยเฉพาะภาวะปอดเป็นพังผืด เป็นโรคหายากที่วินิจฉัยได้ยาก เนื่องจากมีอาการคล้ายโรคปอดอื่นๆ หากโรคลุกลามอาจจะมีความรุนแรงเทียบเท่ากับมะเร็ง และผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการวินิจฉัยหรือรักษามักจะเสียชีวิตภายใน สามถึงสี่ ปี การวินิจฉัยที่แม่นยำตั้งแต่ระยะเริ่มต้นจึงมีความสำคัญสูงสุด ภายใต้ความร่วมมือนี้ ทั้งสององค์กรจะร่วมกันพัฒนาเครื่องมือดิจิทัล เพื่อสนับสนุนการทำงานของรังสีแพทย์ในการรายงานผล เอช อาร์ ซี ที และร่วมกันส่งเสริมการนำแนวทางนี้ไปใช้อย่างแพร่หลาย โดยได้รับการรับรองจากราชวิทยาลัยรังสีแพทย์แห่งประเทศไทย หรือ อาร์ ซี อาร์ ที รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิวัฒนาถนอมเกียรติ นายกรังสีวิทยาสมาคมแห่งประเทศไทยกล่าวว่า ความร่วมมือนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างมาตรฐานการวินิจฉัยโรค ไอ แอล ดี ในประเทศไทย เครื่องมือนี้จะช่วยให้รังสีแพทย์มีแนวทางการรายงานผล เอช อาร์ ซี ที ที่มีโครงสร้างชัดเจน ลดความคลาดเคลื่อน และที่สำคัญคือสนับสนุนการทำงานแบบสหสาขาวิชาชีพ ทำให้แพทย์ผู้รักษาสามารถวางแผนการรักษาผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็วและมั่นใจยิ่งขึ้น นายริคาเต้ เซวันเตส ริเวรา ผู้จัดการทั่วไปบริษัทเบอริงเกอร์ อินเกลไฮม์ ไทย จำกัด กล่าวว่า เราภูมิใจที่ได้ร่วมมือกับรังสีวิทยาสมาคม ในการพัฒนานวัตกรรมดิจิทัลนี้ เรามุ่งมั่นที่จะสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อยกระดับการวินิจฉัยโรค ไอ แอล ดี ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด อันจะนำไปสู่ผลลัพธ์การรักษาที่ดีขึ้นสำหรับผู้ป่วยชาวไทย โดยภายในงานยังมีการเสวนาให้ความรู้ในหัวข้อ บทบาทของรังสีแพทย์ในการยกระดับการวินิจฉัยโรคปอดอินเตอร์สติเชียล หรือ ไอ แอล ดี ด้วย เอช อาร์ ซี ที Report มาตรฐาน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วราวุฒิสุขเกษม กรรมการราชวิทยาลัยรังสีแพทย์แห่งประเทศไทย อาจารย์แพทย์หญิงชยานินนิติวรางกูล ภาควิชารังสีวิทยา คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี แพทย์หญิงลัคนากาญจนกูล Head of Medicine บริษัทเบอริงเกอร์อินเกลไฮม์ไทยจำกัด รวมให้ข้อมูลถึงความท้าทายในการวินิจฉัยโรค ไอ แอล ดี และประโยชน์ของโครงการนี้ การลงนามในครั้งนี้คาดว่าจะช่วยส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของรังสีแพทย์ในการวินิจฉัย ไอ แอล ดี และสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับการดูแลผู้ป่วยโรค ไอ แอล ดี หรือปอดเป็นพังผืดในประเทศไทยอย่างยั่งยืน
โรค ไอ แอล ดี หรือว่าโรคพังผืดชนิดลุกลามนะฮะก็จะเป็นโรคที่มีความซับซ้อน คนไทยส่วนใหญ่ก็จะรู้รู้จักโรคถุงลมโป่งพอง แล้วก็มีโรคหอบหืดนะฮะ วัณโรคนะฮะแล้วก็มะเร็งปอด แต่จริงๆแล้วมีอีกโรคหนึ่งก็คือโรคพังผืดชนิดลุกลามในปอด มีหลายชนิด แต่ว่าบางชนิดเนี่ยก็จะมีอัตราการรอดชีวิตหรืออัตราการตายมากกว่ามะเร็งปอดนะฮะอันนี้คนไทยยังไม่ค่อยเข้าใจหรือไม่ค่อยรู้จักบทบาทของทางราชวิทยาลัยรังสีแพทย์แห่งประเทศไทยแล้วก็รังสีวิทยาสมาคมก็คือว่าทำยังไงให้ มีคนตระหนักรู้เรื่องนี้มากขึ้นฮะ คือไอ้การขับเคลื่อนทางสังคมบางทีเนี่ยเราก็ต้องใช้หลายองค์กรฮะมีทั้งภาครัฐนะฮะภาคเอกชนแล้วก็องค์กรวิชาชีพนะฮะคราวนี้ราชวิทยาลัยรังสีแพทย์แห่งประเทศไทยแล้วก็รังสีวิทยาสมาคมเนี่ยเป็นองค์กรวิชาชีพประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญ แต่ว่ายังไงก็ตามเราต้องการภาคเอกชนมาช่วยนะฮะซึ่งภาคเอกชนเขาก็มีผลิตภัณฑ์ ทำยังไงให้ประชาชนเข้าถึงผลิตภัณฑ์ได้นะฮะซึ่งก็ต้องการการวินิจฉัยที่รวดเร็วและแม่นยำรังสีแพทย์ก็มีบทบาทตรงนี้นะฮะก็คือวินิจฉัยให้ได้เร็วนะฮะแล้วก็แม่นยำถูกต้องประชาชนก็จะเข้าถึงผลิตภัณฑ์ได้ ได้ได้เร็วขึ้นนะฮะครับ
ครับโรคพังผืดที่ปอดแบบลุกลามหรือชื่อภาษาอังกฤษสั้นๆก็คือ ไอ แอล ดี นะครับมันเป็นโรคที่มีความเกิดการอักเสบหรือว่าพังผืดในเนื้อปอดนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยมีสาเหตุบางกลุ่มไม่มีสาเหตุนะครับเชื่อว่ามีมากกว่า สองร้อย ชนิดนะครับเป็นความท้าทายในการวินิจฉัยนะครับทั่วโลกเนี่ยเคยมีการรวบรวมข้อมูลที่ชัดเจนทางฝั่งยุโรปแล้วก็อเมริกาเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เคสต่อ หนึ่งแสน ประชากรครับก็เชื่อว่าในประเทศไทยเนี่ยคงมีคนไข้ประมาณเป็นหมื่นขึ้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยปัญหาของประเทศเราก็คือการวินิจฉัยที่รวดเร็วและแม่นยำเนี่ยยังมีข้อจำกัดอยู่เลยเป็นที่มาของการเซ็น เอ็ม โอ ยู ในวันนี้นะครับ
ก็จริงๆเราอยากให้คนไข้นะคะ หมายถึงช่วยคนไข้นะคะตระหนักรู้แล้วก็ได้ได้รับการวินิจฉัยที่รวดเร็ว แล้วเฉพาะสำหรับ รังสีแพทย์เนี่ยค่ะก็มันมี การเข้าถึงตั้งแต่การ ทำเอ็กซเรย์ใช่ไหมคะแล้วก็ การเวลาที่คนไข้นะคะจะอ่านเอ็กซเรย์สำหรับโรคนี้มันจะมีหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้วัตถุประสงค์จริงคืออยากให้รังสีแพทย์ไม่ว่าจะเชี่ยวชาญทางด้านโรคปอดหรือไม่โรคปอดเนี่ยค่ะให้มีอาการอ่าน pattern ที่เหมือนกันนะคะซึ่งอันนี้คิดว่ามันในฐานะที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นรังสีแพทย์นะคะแต่คิดว่าถ้าเป็นหมอทั่วไปอย่างเราเนี่ยพอเราอ่าน pattern เนี่ยค่ะเราก็จะเข้าใจโรคได้มากขึ้นว่าเราต้องดูอะไรบ้างนะคะเพราะว่าอันนี้มันก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากค่ะไม่เฉพาะกับ ไม่เฉพาะกับรังสีแพทย์แต่ว่ากับหมอทั่วๆไปไม่ไม่ใช่แค่หมอทั้งสองแผนกที่เจอคนไข้บ่อยๆแต่เป็น หมอด้านอื่นๆด้วยนะคะอันนี้ก็ ที่จะยังไงก็คือคนไข้ล่ะค่ะเป็นหลักนะคะ
ที่ผ่านมาที่ผ่านมารูปแบบของการอ่านไม่ไม่เหมือนกับตอนที่เรากำลังจะทำอย่างนี้เหรอคะ
คือคือต้องบอกว่า <laughs> อย่างที่อาจารย์บอกว่าโรค ไอ แอล ดี อะค่ะมันมีหลายชนิดนะคะบางชนิดเป็นเร็วบางชนิดค่อยๆเป็นบางชนิดก็ไปแบบรวดเร็วเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เวลาที่เราจะอ่าน
ค่ะ
ผลเอ็กซเรย์ค่ะมันอาจจะต้องมีการเปรียบเทียบเบื้องต้นคนไข้มีมีพังผืดกี่เปอร์เซ็นต์พอต่อไปมีกี่เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการเปรียบเทียบไงคะจะได้ดูความรุนแรงหรือการพัฒนาของโรคได้นะคะ
อืมค่ะ
คือคือโรคปอดชนิดอื่นเช่นว่ามะเร็งปอดนะฮะอ่าแล้วก็ตัดชิ้นเนื้อนะฮะแล้วก็ถ้าถุงลมโป่งพองเนี่ยเราก็ไปตรวจวัด สมรรถนะของปอด
อืม
โรคติดเชื้อเราก็เก็บเสมหะ
อ่า
แต่ว่าโรค ไอ แอล ดี หรือว่าโรคพังผืดในปอดชนิดลุกลามเราจะใช้ความเห็นที่สอดคล้องกัน ระหว่างแพทย์ผู้รักษากับรังสีแพทย์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด <laughs> ความเห็นไม่สอดคล้องกันเนี่ยก็วินิจฉัยไม่ได้พอวินิจฉัยไม่ได้ก็จะเริ่มรักษาเริ่มการรักษาลำบากการเข้าถึงยาอะไรก็ไม่ได้เบิกจ่ายอะไรก็ไม่ได้ การเซ็น เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้ก็คือว่าทั้งสององค์กรนะฮะคือทางบริษัทแล้วก็ทางราชวิทยาลัยรังสีแพทย์และรังสีวิทยาสมาคมเนี่ยก็จะมาเซตวิธีการอ่านให้มันสอดคล้องกันระหว่างแพทย์นะฮะครับแต่ว่าครั้งนี้ปกติเราก็จัดอบรมอยู่เรื่อยๆนะฮะเราก็จัดอบรมมาสิบกว่าปีแล้ว แล้วก็บางทีก็เป็นพัฒนา checklist เป็นกระดาษขึ้นมาเป็นกระดาษขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้วันนี้นะฮะเราก็พัฒนาเป็นดิจิตอล ดิจิตอลเป็นแอปพลิเคชันเป็นเว็บไซต์แพทย์ก็เข้าไปแล้วก็ไปคลิกนะฮะเห็นยังไงก็คลิกคลิกคลิก แล้วก็มันก็จะ ผลิต report ขึ้นมาได้เลยนะผลิต report ได้เลยเพราะนั้นมันก็จะเหมือนกันทั้งประเทศนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าประเทศเพื่อนบ้านอยากจะใช้นะฮะประเทศเพื่อนบ้านอยากอยากจะใช้ประเทศในอาเซียนอะไรเงี้ยนะฮะอยากจะใช้ ก็สามารถที่จะใช้ได้ฮะใช้ได้ ถ้าบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ อาจจะยาก นิดนึงนะฮะแต่ว่าบางโรคเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะมี ลักษณะจำเพาะ ลักษณะจำเพาะคิดว่าน่าจะประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีลักษณะที่จำเพาะอันนี้ถ้าเกิดว่าใช้ การรายงานผลแบบนี้นะฮะสอดคล้องกันอย่างเงี้ยก็น่าจะช่วยได้แต่ยังไงก็ตามบางโรคที่ลักษณะที่ไม่จำเพาะเนี่ยบางทีก็อาจจะต้องมีการประชุมกันในรูปแบบอื่นเพื่อจะช่วยต่อไปแต่คิดว่าส่วนใหญ่จะได้ประโยชน์จากจากจากการพัฒนาการอ่านครั้งนี้นะฮะครับ
สำหรับเรื่องการ develop tool ใช่ไหมคะ การการการ พัฒนาโปรแกรมอะค่ะ จริงๆอะก็คือช่วยกันนะคะ แล้วก็ทางบริษัทก็ช่วย support ในด้านหลังบ้านช่วยทำ แล้วก็ทางสมาคมเนี่ยก็จะ ให้ให้ข้อมูลว่าต้องใช้แบบนี้แบบนี้นะคะ อันนี้คือการพัฒนา แล้วก็ การพัฒนาโปรแกรม แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือการที่ทำไงเราจะได้กระจายออกไปนะคะ ไม่ใช่อยู่เฉพาะโรงเรียนแพทย์ หรือเปิดโอกาสให้กับโรงพยาบาลทั่วๆไป ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเรายังคิดว่าเฮ้ยโปรแกรมพวกนี้มันมีประโยชน์ ซึ่งทางสมาคมก็จะได้เอาไปพัฒนาเพื่อ ส่งเสริมความรู้ให้กับคุณหมอทางด้านรังสีด้วยนะคะ
องค์กรวิชาชีพเนี่ยสิ่งที่เรามีก็คือผู้เชี่ยวชาญนะฮะ ทรัพย์สมบัติขององค์กรวิชาชีพนี่คือผู้เชี่ยวชาญ แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญพวกนี้เวลามาทำงานเนี่ยเขาเป็นอาสาสมัครฮะเขาเขาไม่ได้มีไม่ได้เงินไม่ได้อะไรก็มีอาสาสมัคร เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยการที่ให้งานมันลุล่วงไปได้เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้ทีมงานมหาศาลในการประสานงาน ซึ่งภาคเอกชนเขาจะว่องไว เขาจะว่องไวเขาเก่งอยู่แล้วฮะคราวนี้องค์กรวิชาชีพเรามีแต่ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญก็ต้องช้าอยู่แล้วเนาะผู้เชี่ยวชาญแต่ว่าข้อดีของผู้เชี่ยวชาญก็คือว่าเขาไม่มีเรื่อง คอนฟ lict ของเรื่องเงินเงินทองทองเขาก็ให้ความเห็นไปถูกต้องตามหลักวิชาการฮะอันนี้เป็น ความแตกต่างกันเพราะนั้นภาคเอกชนกับองค์กรวิชาชีพถ้ามารวมกันเนี่ยมันก็จะช่วยกันมากฮะช่วยกันมากเพราะต่างคนต่างมีในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่มี ฮะองค์กรวิชาชีพก็มีผู้เชี่ยวชาญแต่ว่าองค์การ ภาคเอกชนก็จะมีทีมงานประสานงาน นะแล้วก็ทีมทำแพลตฟอร์มเว็บไซต์อะไรเงี้ยฮะครับ เราเริ่มมาสิบกว่าปีแล้วฮะแต่ว่าเมื่อก่อนเราก็จัดประชุมแล้วก็มีการประชุมลงความเห็นกันจากนั้นก็พัฒนาเป็นกระดาษ
อืม
ฮะเป็นกระดาษวันนี้ก็เป็นดิจิตอลฮะ
ค่ะแล้วเราจะกระจายในเรื่องของโปรแกรมตรงเนี้ยไปให้กับโรงพยาบาลอื่นยังไงได้บ้างคะ
อ่าเราจะเปิดเป็นอิสระนะฮะอิสระเรามีเว็บไซต์ฮะ แล้วก็ทุกครั้งที่มีการจัดงานประชุมประจำปีแล้วก็อาจจะมีเวิร์กช็อปเชิญชวนเวิร์กช็อปมาทำนี่ผมได้ข่าวว่าทาง บางที่ในสหรัฐอเมริกาเขาก็ขอใช้นะฮะ ติดต่อขอใช้มาแล้ว
ขอใช้กับทางนี้ใช่ไหมคะ
ฮะฮะฮะ
ก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ ความร่วมมือกับทางภาคเอกชนก็เอกชนก็จะไวเพราะว่าอาจารย์จะ
เออ ฮะ จะไวเอกชนไว
ตรวจคนไข้เราทางเบอริงเกอร์เองเนี่ยค่ะเราก็ช่วยในการที่กระจายกระจายข่าว
อ่า
อ่า
หรือว่าไปถึงรังสีแพทย์ว่ามีมี tool อันนี้นะ อันนี้ยังไงแล้วก็ให้อาจารย์ทดลองใช้หรือว่าโหลดแอปเพิ่ม อันนี้ก็จะเป็นความร่วมมือเพื่อให้การกระจายได้ไปถึงคุณหมอท่านอื่นด้วยค่ะ